สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมานำเสนอวิธีเก็บปลาแห้งไว้ทานได้ข้ามปีค่ะ อันดับแรกเราได้ปลามา ก็เอามาย่างทั้งสดๆนะคะ หมักเกลือไว้ หมักเกลือไว้หนึ่งคืน แล้วก็เอามาล้างออก แล้วก็ย่างสดๆค่ะ ย่างพอย่างสุกย่างแห้งเหลืองสวยแล้วก็อีกสองวัน ก็เอามาย่างอีกรอบไฟอ่อนๆ แล้วก็ตากแดด ตากแดดบ่อยๆนะคะ เอามาตากแดดอาทิตย์ละครั้ง ใส่หม้ออลูมิเนียมหรือกระป๋องปิดฝาให้แน่น จะเก็บได้ข้ามปีเลยค่ะ แต่ของป้าจะใช้เก็บในหม้อ เพราะเวลาตากก็เอาจะเอาตากทั้งหม้อค่ะ ขออภัยต่อเสียงเครื่องตัดหญ้าข้างๆนะคะ จะทำอะไรทานดี ต้องไปต้มโคล้งก็ได้ ไปทำแกงส้มก็ได้ เอาไปทำน้ำยาก็ได้ค่ะ ต้องขออภัยค่ะ ครั้งแรกลืมเปิดแสงโทรศัพท์ค่ะ เลยถ่ายให้ดูแบบมืดๆ เนี่ยป้าจะใช้หม้อไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาค่ะ เดี๋ยวเอาไปตากแดดค่ะ เอามาตากแดดไว้แบบนี้ค่ะ แต่ต้องระวังนะคะ ระวังนก ระวังนกมาเอาไป ส่วนมาก ถ้าตากได้ใหม่ๆ ก็จะทำเป็นต้มยำปลากรอบ ไปถวายหลวงตาค่ะ ส่วนมากที่ทำแบบนี้บางทีก็เอาไปทำน้ำยาปลาช่อน บางทีก็เอาไปทำแกงอ่อม บางทีก็ทำแกงส้มได้หลายเมนูค่ะ ปลาแห้งได้เมนูหลายเมนู สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณที่กดหัวใจให้ ขอบคุณที่กดไลค์ให้ ขอบคุณที่กดแชร์ ขอบคุณที่กดติดตามให้ป้านีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองในหน้าที่การงาน สุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยเฮงๆปังๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ